พี่ทำงานอะไรคะ
CEO ยก
เป็น CEO ด้วยยกด้วยค่ะ
ทุกคนเด็กปีหนึ่งมีเงินเป็นแสน ไปแพ็คของส่งของก่อนนะคะ ซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือชีวิตจริงๆที่แบบทำอยู่ทุกวันนะทุกคน สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปติดตามชีวิตแอมหนึ่งวันกันนะคะซึ่งมีคำถามที่เจอบ่อยมากนะคะทั้งในไลฟ์นะคะแล้วก็ ดี เอ็ม ว่าพี่ทำงานอะไรคะนะคะหลายๆคนก็จะจดจำแอมว่าเออแอมเป็นยูทูบเบอร์นะอะไรนะแต่ว่าวันนี้จะพาไปดูนะคะเป็นหนึ่งวันเต็มๆเลยว่าแอมเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ทำงานอะไรนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แอมตื่นมาตอนแรกนะทุกคนแอมก็จะมีการเช็คโทรศัพท์เช็คข้อความก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการถ่ายวิดีโอ how to หรือแบบไลฟ์บ้างแต่ว่าตอนนี้นะคะที่ทำอยู่เนี่ยก็คือนี่จะกำลังตัดต่อวิดีโอนะคะเป็นวิดีโอใหม่แบบเกี่ยวกับแต่งหน้านะทุกคนนี่เห็นไหม หน้าก็คือตกใจมาเลยนะคะก็เดี๋ยวจะนั่งตัดต่อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะปลุกสมองให้ตื่นนะคะช่วงเช้านะคะก็จะกินสองอันนี้นะทุกคนกินนมผึ้งก่อนนะจ๊ะ กินทุกวันทุกคนแอมจะบอกว่าปกติอะแอมเป็นคนนอนประมาณตีสองตีสามนะเพราะว่าแอมแบบบางทีแอมก็นั่งเทรดด้วยนะคะก็คือเทรดพวก coin ต่างๆนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่าแฟนแอมเขาเล่นบิตคอยมาตั้งนานแล้วนะคะแล้วเขาก็ให้เราเล่นบ้างนะทุกคนซึ่งมันก็เป็นอีกทางหนึ่งในการหาเงินนะคะจะกินนี่ด้วยจ้าเป็นคอลลาเจนรังนกญี่ปุ่นนะคะอันนี้เป็นตัวที่ดูดซึมเลยเนาะแล้วก็ช่วยผิวใสนะคะไม่รู้ว่ามีใครที่ดูแอมอยู่ตอนเนี้ยคือมีใครแบบเทรดบ้างไหมมีใครเทรดตัวไหนอะไรยังไงติดดอยเท่าไหร่เรามาเมาให้ได้ฟังหน่อยนะคะซึ่งช่วงเนี้ยบางวันนะคะแอมก็จะไลฟ์นะคุยเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีหลายๆคนแบบเข้ามาเมาท์มอยกับแอมนะเรื่องการเทรดการอะไรต่างๆเนาะอันนี้แอมก็จะกินนะคะทุกวันเลยถ้าเกิดระหว่างวันอย่างเงี้ยแอมก็จะจิบๆด้วยนะทุกคนอืม อร่อยมากไม่ใส่น้ำตาล มานั่งตัดต่อดีกว่า โอ้ my god ทุกคนแอมตัดคลิปเสร็จแล้วนะคะก็ใช้เวลาตัดประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรานะคะจะไปอาบน้ำกันแล้วกันเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปออฟฟิศกันนะจ๊ะวันนี้ไปจ้ะ อาบน้ำทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเลือกเครื่องสำอางนะคะในการแต่งไลฟ์กันนะซึ่งนี่เลยอันนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักเครื่องสำอางแอมเนาะอันนี้เนี่ยคือขนาดเรียงนะทุกคนสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะซึ่ง palette มันก็จะมีหลาย palette นะคะแอมก็จะเลือกไปเนาะว่า วันนี้แอมจะแต่งนะคะใช้อะไรบ้างเนาะอ่ะก็เลือกกันไปเลยนะจ๊ะส่วนชั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นนะสำหรับรองพื้นนะคะแล้วก็พวกแป้งต่างๆนะคะซึ่งก็ค่อนข้างรกอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่ใช้จริงนะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเลือกใช้เป็นแป้งฝุ่นอันนี้แล้วกันนะคะเก๊สุดท้ายนะคะคือเก๊ลิปสติกทุกคนนี่ลิปสติกก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้แอมใช้เป็นลิปซองดีกว่าเนาะจะได้แบบง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือการตั้งนะคะของแอมนะไฟไม่ได้เปิดนะคะเพราะว่าเราใช้แสงธรรมชาตินะคะก็จะเป็นมือถือปกติและอันนี้ก็คือ <laughs> กาแฟนะคะเป็นกระป๋องกาแฟของแฟนแอมนะที่เขาทิ้งไว้นะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นสกินแคร์ที่แฟนแอมซื้อมาให้จากแคนาดาทุกคนแอมก็เลยเอาไว้บนโต๊ะนี้นะคะเพจแอมเนี่ยก็จะมีหลายๆคนนะคะที่ชอบแบบคุยเมาส์มอยกันในคอมเมนต์นะคะซึ่งใครที่ยังไม่ได้ตามเนี่ยไปตามกันได้นะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแอมหายไปไหนทำไมช่วงนี้แอมไม่ทำ how to ใน YouTube เลยเพราะว่าแอมชอบไปไลฟ์ในเพจนะเพราะว่าในเพจเนี่ยก็จะคุยกันได้เลยถามตอบกันได้เลยตอนนั้นนะคะก็จะสนุกกำลังจะเริ่มนะคะสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันนะคะที่ไลฟ์นะคะ Amy Kitiya อีกแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วบอกด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเข้ามากันแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะใช้ลิปเป็นของ Amy Kitiya นะคะของ โฟร์ ยู ทู นะคะใช้แบบ เป็นสีนี้นะคะ Honey Matcha นะ อันนี้ก็จะมีขายใน เซเว่นนะคะแล้วก็มีใน วสันต์นะ แล้วก็ใช้สีส้มนะคะ คนค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็เมาส์มอยเวลาไลฟ์ตลอดเลยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะกำลังจะเก็บกระเป๋านะคะนี่ให้ดูกระเป๋านิดนึงนี่อันนี้นะคะก็คือกระเป๋าจะชอบใช้เป็นกระเป๋าผ้านะทุกคนของที่ใส่มานะคะก็จะมีพวกกล้องถ่ายรูปนะคะไลกามี product นะคะแล้วก็มีกระเป๋าตังค์แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่จ้ะ ให้ดูนิดนึงเน่สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะต้องฉีดเวลาไปทุกที่นะคะแอมใช้เป็นของ Touch Lab นะจ๊ะอ่ะไปกันเลยดีกว่าจ้า ไปจ้ะ ไปฮะไปทำงานนะ
สึกเลยว่า มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันฝืนแล้วมันเก็บตัวเองอะขึ้นมายาก
ทุกคนซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่แอมใช่ไหมคะไป เอ่อ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ออฟฟิศเนี่ยแอมก็จะมีการนะคะเปิดเพลงฟังบ้างอยาก relax อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า
สิ่ง ด้านนอกด้านนอกก็เป็นส่วนหนึ่ง
บางทีนะคะแอมก็จะเปิดเป็นพอดแคสต์นะคะเพราะว่า
ด้านในของตัวเราเองอะก็เป็นส่วนหนึ่ง
บางทีเนี่ย วันๆแต่ละวันเนี่ยที่เราเจออะไรมาบ้างนะคะเราก็จะแบบ
เราอะ ไม่สามารถที่จะนั่งกังวลแต่เรื่องเหตุการณ์ภายนอกได้
มันอาจจะเจอเรื่องเครียดหรือเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราต้องถามตัวเองว่าแล้วนี่เป็นข่าวมันได้มีผลรุนแรงหรือไม่
การเปิดพอดแคสต์นะคะมันเป็นเหมือน การรับอาหารสมองเข้าสมองเรานะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะได้ฟังข่าวมาหรือว่าเราอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนพูดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องดีด้วยหรือว่าเรื่องบางทีที่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากรับฟังอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นการที่ฟังพอดแคสต์นะคะมันเป็นเหมือนอาหารสมองหรือว่าการได้ฟังอะไรดีๆนะคะในช่วงที่แบบเราขับรถเนาะทำให้ใจเราไม่ลอยนั่นเองนะคะก็ตอนนี้กำลังไปทำงานนะทุกคนทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแอมก็มาอยู่ที่ออฟฟิศแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีตัวแทนแอมนะคะมารับสต็อกแล้วซึ่งจะบอกว่าน้องคนนี้นะคะเหมือนที่เราเมาส์มอยกันไปว่าน้องอ่ะอยู่ปีหนึ่งทุกคนน้องอยู่ปีหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าน้องเนี่ยทำยังไงทำไมถึงปังได้นะคะแล้วจะบอกว่า
การ ว่า
คุณแม่ของน้องก็ขายอมรีเช่นกันทุกคน ซึ่งใครยังไม่รู้นะคะ แอมนะคะก็คือทำ YouTube ด้วยนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็เป็น CEO นะคะของอามารีไทยแลนด์นั่นเองนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักแบรนด์อามารีแต่ไม่รู้นะคะว่าแอมเป็นเจ้าของนะทุกคนแอมจะบอกว่าแอมมาพูดทุกไลฟ์เลยนะคะ ถ้าคนที่ติดตามกันเนาะก็ด้านนี้นะคะจะเป็นสต็อกนะคะที่แม่ทีมนะคะกำลังจะมารับเนาะเราก็จะมาตั้งไว้ด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นของที่เราเตรียมส่งนะคะในแต่ละวันเนาะนี่ก็จะมีน้องๆแอดมินนะคะ รอแพ็คแล้วนี่ค่ะนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่อันนี้นะคะเป็นน้องเอิงพึ่งน้องปีหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่ารู้จักแบรนด์แอมได้ยังไงแบรนด์อมรี
ก็เริ่มจากการติดตามพี่แอมค่ะ ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้ทำแบรนด์อมารีเลย
อืม
ก็คือจะชอบดูพี่แอมแต่งหน้าทุกวัน
อืม
แล้วก็
คือคือดูตั้งแต่สมัยมัธยมเหรอ
ใช่ค่ะ
ทุกคนน้องติดตามตั้งแต่มัน
ดูตั้งแต่มสี่ค่ะ
มสี่จนตอนนี้ไม่ต้องมีบางคนบอกว่าติดตามพี่แอมมาตั้งแต่มหนึ่งจนตอนนี้หนูมีลูกแล้วค่ะเริ่มเนี่ยคือสต็อกเท่าไหร่นะ
เริ่มสต็อกแค่สิบกล่องค่ะ
สิบกล่องแล้วตอนนี้ล่ะคือขายมากี่เดือนแล้ว
ขายมาแค่สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนทุกคนน้องอยู่ปีหนึ่งแล้วมีเพื่อนๆสงสัยไหมว่าแบบทำอะไรทำไมแบบว่าต้องขายของที่บ้านเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
มีค่ะ ก็มีคนถามนะคะว่า เอื้องเนี่ยทำไมถึงมาขายของแล้วขายอะไรทำไมถึงขายดีขนาดนี้มีลูกค้าทุกวันเลยแบบว่าเวลากลับหอไปก็เพื่อนก็จะเห็นเราถือใบส่งของไปตลอดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปนั่งคิดบัญชีเพื่อนคุยกันเราก็ไม่คุยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็จะแบบว่า
น้องทำงานใช่ไหม
ใช่
ทุกคนน้องอยู่ปีหนึ่งอะแต่แบบน้องไปขอคุณแม่ว่าแบบอยากแบ่งเบาภาระอยากช่วยคุณแม่อยากหาเงินเองทุกคนคือแบบ นี่อันนี้นะคะเราจะบอกว่าน้องปีหนึ่งเนี่ยคือสมัครมาเป็นแม่ทีมนะถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะเช่นแบบเรียนมหาลัยอยู่หรือรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองไม่อยากแค่เรียนอย่างเดียวอยากทำงานไปด้วยหาเงินไปด้วยนะคะก็อยากให้ลองดูน้องเอื้องพึ่งนะคะเป็นตัวอย่างปังมากแล้วแล้วคุณแม่ได้ได้ลองทานบ้างไหมคะคือจะบอกว่าคุณแม่ก็ขายเช่นกันนะคะขายอมรีหลังจากที่เห็นน้องขายปังคุณแม่ก็ขายบ้างนะคะขายเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ค่ะ เออเริ่มเออตอนแรกเนี่ยค่ะเริ่มต้นจากการที่ลองเองค่ะ
ลองเอง
เราลองเองลองเอ่อทานนมผึ้งค่ะเนื่องจากว่าเข้าสู่วัยทองเอ่อค่ะประจำเดือนจะมาผิดปกติค่ะเราก็เริ่มทานแล้วก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ย
อืม อืม อืม
นมผึ้งดีจริงทานแล้วได้ผลจริงๆประจำเดือนมาปกติดีลูกๆชมว่าไม่เหวี่ยงวีน
อืม ไม่เหวี่ยงวีนนะคะ
ฮอร์โมน <laughs> มีการปรับฮอร์โมนได้ดีมากค่ะวันไหนเวียงวีนลูกจะถามว่าวันนี้แม่ทานนมผึ้งหรือยังคะ
อืม
จากเริ่มทานนมผึ้งก็ไปทานไฟเบอร์ค่ะทานไฟเบอร์ตอนแรกน้ำหนักคุณแม่นะคะเกือบร้อยกิโลค่ะ
ค่ะ อ๋อไฟเบอร์ เกือบร้อยกิโล
แต่ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ค่ะ
เฮ้ยคุณแทุกคนคือคือจะบอกว่าเอาจริงๆทุกไลฟ์นะเวลาที่เราไลฟ์กันอะคนจะมาฉีดยาตลอดว่ากินไฟเบอร์กล่องหนึ่งลดไปสามโลกินสองกล่องลดไปกี่โลกี่โล
ปังมาก <laughs> ค่ะ หลังจากที่ทานไฟเบอร์แล้วคุณแม่ก็มีน้องฟ้าเออคุณแอนก็ออกผลิตภัณฑ์เป็นน้องฟ้าคอลลาเจนออกมาคุณแม่ก็ติดตามลองทดลองดูจากการที่คุณแม่เอ่อน้ำหนักเยอะทำให้ปวดหัวเข่าค่ะได้ทานน้องคอลลาเจนไปตอนนี้ลูกๆไม่ต้องประคองแล้วค่ะคุณแม่ลุกเองได้แล้วค่ะ
ค่ะ น้องฟ้าใช่ไหม โอเค คอลลาเจน ค่ะ คุณแม่ลุกเองได้นะคะทุกคนแอนจะบอกว่าจริงๆอ่ะจุดกำเนิดนะคะของการทำคอลลาเจนอ่ะ ปัญหาแม่เหมือนเหมือนเหมือนกันเลยค่ะก็คือแบบแม่จะมีปัญหาปวดแบบข้อเข่าหรือแบบเวลาลุกต้องประคองหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่านอกจากแบบพวกแคลเซียมแล้วเนี่ยเขาจะให้กินคอลลาเจนเพราะคอลลาเจนจะช่วยได้ซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยทำมาแล้วเราไม่ใส่น้ำตาลด้วยนะทุกคนถ้าเกิดลูกทีมเป็นแบบวัยรุ่นเหมือนเราแล้วเราคิดว่าเราจะ train เขาได้ไหม
ทำได้ค่ะเพราะว่าในเมื่อเอื้องทำได้นะคะทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนเอื้องค่ะ
ทำได้ เออปังมากก็คือแพ็คต่างๆที่เรากำลังนั่งแพ็คกันทุกคน ของคือเยอะจริงเลยจริงถ้าสงสัยว่าพี่แอมทำอะไรก็ทำนี่แหละจ้ะ เมื่อก่อนสมัยก่อนนะคะก่อนที่จะมีแบรนด์ตัวเองเนี่ยก็คือทุกอย่างทำเองหมดนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คคุยกับตัวแทนนะคะตอบแชทเมื่อเวลาเราเนี่ยมันเสียไปทุกวันเนาะเราไม่สามารถทำอะไรได้หมดนะคะเราก็ต้องจ้างคนนะคะมาช่วยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวให้น้องแอดมินนะคะ train แม่ทีมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะพากันขึ้นไปดูบนตึกดีกว่าว่าตึกเป็นยังไงค่ะไปจ้าส่วนชั้นบนนะคะก็จะมีสต็อกนะคะซึ่งเราก็จะวางสต็อกไว้เยอะมากเลยทุกคนแล้วก็จะอยู่ชั้นบนอีกนะคะเดวิด Amy Kitiya อันนี้คือชีวิตจริงนะคะไม่มีโอมากาเสะท่านทานนะคะนี่ค่ะตัวทงตัวแทนก็มานั่งกินคงกินข้าวด้วยกันนั่งคุยงานนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปส่งนะคะแม่ทีมนะคะที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะเอาของลงให้เขาด้วยนะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะคะหลังจากนี้เราจะไปทำอะไรกันนะคะเดี๋ยวไปรอติดตามค่ะ เป็น CEO ยก
เป็น CEO ด้วยยกด้วยค่ะทำทุกอย่างเองไปค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาที่โฮมโปรนะคะเพราะว่าเราจะมาดูแอร์ติดออฟฟิศกันนะคะก็เพิ่งรู้ว่าแอร์เนี่ยเขามีหลายแบบหลายขนาดมากนะนี่ นี่นะคะก็จะเป็นแอร์ขนาดต่างๆนะคะซึ่งออฟฟิศเรามันค่อนข้างใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเป็นแอร์แบบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้คนขายเขาแนะนำนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูแอร์นะคะติดในออฟฟิศกันนะจ๊ะประมาณนั้นก็เดี๋ยวขอเดินดูของแป๊บนึงนะจ๊ะ
A few moments later.
เอาเป็นว่าออฟฟิศเรานะคะก็มีแต่คนกินอะไรผอมๆนะคะแอดมินก็กินไข่พะโล้ ใครมีร้านข้าวแกงที่แบบอยู่ในไลน์หรืออยู่ในแก๊ปร้านไหนที่แบบอร่อยอร่อยปังๆอ่ะเม้นมาบอกหน่อยนะเดี๋ยวจะไปลองสั่งดู
แต่ร้านนี้อร่อยมากค่ะ
ร้านนี้อร่อยมากแต่ว่าราคาก็คือจึ้งอยู่นะ
ใช่
กับข้าวสามอย่างเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้าบาท
ร้อยแปดสิบ ร้อยสามห้าบาทสองอย่างเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบป่ะ
ร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาทอืม อ่ะคุณแอดมินว่าไงคะช่วงนี้มาทำงานแล้วเป็นไงมั่ง ชีวิตก่อนหน้านี้กับชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ๊ยนับเงินไม่ทันค่ะ ทุ่ม
ชื่ออะไรมีชื่อว่าอะไรเวลาเงินเดือนออก
เศรษฐีนีบางจากค่ะ
เศรษฐีนีบางจาก
ทุกวันที่ยี่สิบหกเรียกไม่หันนะคะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ารวยค่ะ
เพราะ <laughs> เดี๋ยวก็คือล่าสุดแอดมินอีกคนขำอย่างเดียวนะคะไม่พูดอะไรขำอย่างเดียว นางจะเป็นเขาเรียกว่าสาย entertain ในออฟฟิศนะคะ ก็จะชอบพูดขำๆทุกคน เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น หลายๆคนก็จะงงว่าทำไมพี่แอมอยากรวยจังเลยรวยแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าเรารวยขึ้นก็คงทำให้ชีวิตการเป็นอยู่คนรอบข้างหรือครอบครัวดีขึ้นนะเนาะ
อย่างนี้ใช่ไหมก็ได้เงินเดือนมาประมาณนึงแต่แบบว่าพี่แอมอ่ะก็จะแบบว่าเออถ้าจะแบบอุ้ยอยากได้นู่นอยากได้นี่จังอะไรอย่างเงี้ยพี่แอมก็จะแบบโอ๊ยใจเย็นใช้อย่างประหยัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนฟังอาจจะแบบอุ้ยทำไมต้องมายุ่งกับเงินเดือนด้วยแต่ว่าพี่แอมอ่ะคือเขาผ่านในจุดที่แบบ
อืม อืม เออ ลำบาก
ใช่ลำบากแล้วแบบว่าพี่แอมเคยบอกว่าอะไรนะที่พี่แบบมีครั้งหนึ่งที่พี่ไม่เคยเก็บเงินอะไรเงี้ย
อืมใช่ก็คือใช้คือได้เงินมาแล้วเราก็ใช้แล้วเราก็เหลิงกับการใช้เงินจนไปมองเพื่อนๆคนอื่นที่เขาทำงานแบบเป็นเงินเงินเดือนประจำอะค่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็ผ่อนรถผ่อนบ้านมีคอนโดในขณะที่เราเนี่ย ใช้เงินเดือนละเป็นแสนๆแต่เราเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยแอมเนี่ยจะสอนน้องทุกเดือนว่า ทุกพูดทุกเดือนจริงๆว่า
ทุกวันที่บอกเก็บเงินหรือยังเอาเงินแยกบัญชีหรือยัง
อืม อืม อืมชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนดูอย่างช่วงโควิดสิอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยนะ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เงินเดือนเยอะหรืออาจจะมีเงินเข้าเยอะแต่คุณลืมเก็บคุณลืมสำรองซึ่งดูสิช่วงโควิดเนี่ยบางคนตกงานหกเดือนบางคนตกงานเป็นปีหรือแบบบางคนโดนเชิญออกจากงานกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเงินเก็บจริงๆเนี่ยคืออันเนี้ยมันจะช็อตเลยนะก็ตามนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้ะ ที่เราทุกคนวันนี้นะคะก็คือเรายิงยาวกันมากๆเลยนะตอนเนี้ยเป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะก็อีกสักพักหนึ่งนะคะพักใหญ่ก็คงจะไปอาบน้ำกันนะแต่ว่าก่อนนอนนะคะก็จะกินไฟเบอร์นะคะของอามารีเนาะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะแอมจะเป็นคนที่แต่ละวันแอมจะไม่ค่อยได้กินผักด้วยอย่างวันนี้ก็คือกินผัดกะเพราแล้วก็มื้อเย็นก็คือกินพวกข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะพะโล้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แทบไม่ได้กินผักเลยแอมก็จะกินไฟเบอร์ก่อนนอนนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมุมของแอมนะคะ ซึ่งจะมีสกินแคร์หลายๆแบรนด์มากๆเลยนะคะ ก็พวกนี้ก็จะเป็นแบบพวกมาสก์ต่างๆนะคะ มีแบบ The History of Woo นะคะ Cleansing นี่ไฟเบอร์ขนาดในห้องน้ำมันยังเอาไว้เลยนะ บางทีแอมจะลืมกินก็ไว้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีพวกนี้นะคะ มี oil อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ใช้ Sleeping Mask อันนี้แล้วกันนะ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากด้วยนะ แต่บอกว่ามันดีมากเลยนะทุกคน หน้าก็คือฉ่ำมากเวอร์นะคะ จะบอกว่าก่อนนอนเนี่ยสิ่งที่แอมจะทำทุกคืนเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ จะเป็นบอร์ดนะคะ เป็นสิ่งที่แอมอยากได้นะทุกคนแอมก็จะแปะบอร์ดไว้เลยนะคะ ซึ่งทุกปีเนี่ยแอมก็จะมีการเปลี่ยนบอร์ดนะคะ เป็นภาพที่เราต้องการนะทุกคนและอันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนังสือต่างๆนะคะ ที่แบบเราอ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะคะ แต่ก็มีไว้อุ่นใจเนาะก็แอมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าบอร์ดนะคะ ที่แอมติดทุกๆปีเนี่ยหลายๆภาพนะคะที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ในชีวิตแอมนะแต่ว่าแอมก็ไม่รู้ว่ามีใครนะคะ เป็นเหมือนแอมหรือเปล่าหรือว่ามีใครได้ทำบอร์ดหรือเปล่านะแต่ว่าทุกครั้งที่เราเห็นนะคะ เราจะรู้สึกนะคะเขาเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะ แต่ตัวแอมเชื่อในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มันเกิดขึ้นจริงนะคะ ในหลายๆ ครั้งนะแล้วก็ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะ นั่งเทรดนะนี่ทุกคนเราก็จะดูนะคะเทรดตอนกลางคืนเนาะว่ามีอันไหนน่าซื้อบ้างนะคะ หรือว่ามีอันไหนที่แบบเราอยากซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยแอมก็จะนอนดูไปนะคะ แล้วก็อันไหนที่เราคิดว่าเอ้ยราคามันดีแล้วเราก็จะจัดไปนะคะ ก็ทุกคนประมาณนี้เนี่ยแหละชีวิตแอมนะคะ ว่าแต่ละวันแอมทำอะไรบ้างหรือมีอาชีพอะไรนะคะเนาะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะทำอะไรหรือถ้าเกิดใครนะคะ อยากให้แอมทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะที่ใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย Good night นะคะ